หมดแล้ว อ้าว สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Amongus โหมดซ่อนแอบนั่นเองว้าว
โอ้
อ้าว แล้วก็มีคนของเราหลุดไปอีกหนึ่งคน มาดูกันว่าเราจะสามารถเป็น Imposter ชนะได้หรือไม่ และ crewmate จะสามารถทำ quest เสร็จได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้เพื่อนได้หลุดไปหนึ่งคนแล้ว
ตัดคลิป
ไม่แน่ใจว่าเขาหลุดมาจากนอกอวกาศ
ตัดคลิปตัดคลิป
หรือดีไวซ์อุปกรณ์ของเขา มัน
ตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิป
หลุดกันแน่ งั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเค กดเริ่มเลย มา ดูเลย 2 1 ปึ๊บ
ไปจากอวกาศ
ไป
โหมดอะไรนะ
เราได้เป็น
ตอนแรก
crewmate crewmate อีกแล้ว
โอ้
โหมดอะไรนะ
crewmate แพ้ได้ impostor ต้องชนะ นี่คือสโลแกน
โหมดอะไรนะ
ซ่อนแอบ ซ่อนแอบ ใครที่เป็น impostor ใครที่เป็น
เราเป็น impostor
impostor แต่ vision มันเยอะก็ไม่ต้องแปลกใจ
2 3 4 5 6 7
อย่าเพิ่งฆ่าเรานะ
8
เราทำ
9
quest ยากอยู่
เราเป็นเพื่อนกันมานานทีมเราเป็นเพื่อนกันมานาน
โอ้โห
โอ้ยบอกอย่าเพิ่งฆ่าไม่เป็นไรเราทำ quest ต่อ
โอ้โหซ่อนแอบใครใจฉันนะ
เจอ
ขอบใจนะที่ฆ่า
impostor ก็ต้องฆ่า
จะได้เอาเขาวงกตจะได้เอาเขาวงกต
คนสิ
เออ เป็นผีก็ดีเหมือนกันไม่ต้องระแวง ปึ๊บ เร็วๆเดี๋ยวเราทำ quest ให้เสร็จ ปึ๊บ
อาสาการจู
จุกจุกจุก
อ้าว
ไม่ทันใดแพ้ซะแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตาต่อไปกัน มาดูเป็น crewmate อีกแล้วค่ะ
เรือ
ครูเมย์ ตอนนี้เราเป็นครูเมย์
เรือ
เราจะฆ่าพีมคนแรกถ้าเราเป็น
ห้ามทำอะไรนะครับ
impostor เราจะฆ่าพีมคนแรก
ทำไม
ตอนนี้เราอยู่ห้องอะไรก่อน
เพราะว่าเธอฆ่าเราคนแรกเหมือนกัน เธอฆ่าเราคนแรกเราก็ฆ่าเธอคนแรก เอามาเอากลับไม่โกง
แต่นายไม่ได้ impostor
ตอนนี้เบเบ้อยู่ห้อง
ว้า
เฮ้ย
weapon ฆ่าเบเบ้เลย
โอเค
เราอยู่ห้อง
ครับ
communication
เอาเหรอว้า
รู้แล้วใครเป็นสีเขียวอ่อน ไอ้สีเขียวอ่อนมันเป็น หยุดหยุดหยุดเธอหยุดโซนิกหยุดเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนหยุด
โอ้ เราจะไปหาสีขาว
หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเจอศพ report
เดี๋ยว
report
เดี๋ยว
นี่มัน
เร็วๆเราเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
บวกทีแล้วก็ทรายออก
สีเขียวอ่อนเป็นคนฆ่า
เดี๋ยวเรา
นะครับ
เล่นโหมดซ่อนแอบ เราเล่นโหมดซ่อนแอบกัน
เราเล่นโหมดซ่อนแอบกันพวก
สงสัยเป็น
เห็นเต็มเต็มตาเลยไม่ต้องหยุดเดี๋ยวนี้เราไม่ยอมให้เธอฆ่าคนต่อหรอกนะ
เรา skip กัน
เราไม่ยอม ได้โปรดเถอะได้โปรดสีขาว
เราจะไม่ปล่อยให้ฆาตกรเขาทำความชั่ว เพราะเราไม่อยากเห็นคนอื่นเขาทำความชั่วอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะโหวตฆาตกร
เฮ้ย โหวตฆาตกรออกไป ไอ้สีเขียว
LOL ค่ะใคร
ทุกคนเวลา
สีเขียว
พิมพ์เขาว่า L พร้อมนะพิมพ์ LOL LOL
แกล้ง อันนี้แกล้งเล่น
LOL
เฮ้ย
ยัง
เฮ้
เฮนรี่มันฆาตกรเราจับฆาตกรได้อย่าง
นายมันขี้โกง
เราอยากเล่นโหมด
ง่ายได้
medic อ่ะ
ว่ามัน
เดี๋ยวแล้ว
ก็ไม่
จับได้เพราะว่า
เราอยากเล่นโหมด medic
เดี๋ยวนะ
โกงไง
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ขี้โกง
นี่มันโหมดซ่อนแอบไม่ใช่หรอ ได้เป็น impostor
ก็จะ ยำแต่นิ้วลั่น
ได้เป็น impostor อ่ะ1
ทุกคนช่วยด้วย
2 3
เกมเรามาตรงนี้
4
ช่วยด้ว
5 6 7 8 9
ย เกมเราบ้าน
10 เคาะเอาเคาะเคาะเอาเคาะเคาะสิเคาะ เคาะเรียบร้อยเคาะ spacebar จากนั้นก็ตัด reactor
เฮ้ยเกมเราบ้าอีกแล้ว
เกม bug เหรอเพื่อนเกม bug เกม bug เพื่อนเกม bug ใช่ไหม
ฆ่าทาม
เธอเดี๋ยวเราเธอปิดทางโน้นเดี๋ยวเราปิดฝั่งนี้เธอปิดฝั่งโน้น
นายใช้วิธีสกปรกมากๆเลย
ใช่ต้องใช้
ฉันก็แค่อยากจะแกล้งเล่นเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ไปก่อน
แค่อยากให้ทุกคนน่ะมารวมตัวกัน
ไปก่อน
step จุกเหรอโซนิกกด space มาเคาะที่เดียวชนะเล้
โอ
ย
ขี้โกงอะ
ว้า ววันนี้เราก็สามารถชนะได้สำเร็จยิปปี้ มาเดี๋ยวเรามาดูตาต่อไปกันเลยว่าจะเป็นยังไงจะหา เหมือนกับอันนี้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรเป็น
ฮะ
crewmate อ่ะรอบนี้แบบ
เราเป็นครู
เล่นแบบจริงจังกันบ้าง
เราเป็นครู
เล่นแบบจริงจังจริงจังนะ
1 2 3 4 5 6
จริงจังนะ
7
เอเฟ่
8 9 10เดิน
จัดการเฟเป็นคนแรกเลยทีม
โอเค
เฮ้ย
พี่จัดการใครคนแรกนั่นน่ะ
บอก
เรา
ทีมเดินตรง
ถามไปแล้ว
ไม่บอก
เดินตรงครับ
เหมือนว่า
พัตเตอร์หนีพัตเตอร์หนี
เร็ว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 เราเจอฆาตกรเมื่อกี้เราเจอฆาตกร
ฆาตกรเอ้ย คิวเมทสู้
เรียบเลยบีโดนชำแหละ
นี่ฆาตกรชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ยฆาตกรพิมพ์ฮะ
อะไรนะ
ฆาตกรพิมพ์คุณชนะมากี่ครั้งแล้ว
ไม่รู้เลย
สองเอง
สองครั้งแล้วไม่ต้องแล้วนะคุณนะไม่ต้องชนะแล้วคุณน่ะ
เราบักเราบักเราบัก
ไม่ต้องชนะแล
ฉันไม่ติดเชื้อ
้ว คุณไม่ต้องชนะแล้ว
Impostor ก็ต้องฆ่า
หาเกิน
Impostor ก็ต้องฆ่าคนสิ
คุณไม่ต้องชนะแล้วนะคุณชนะมาสองรอบแล้ว โอเค เหมือนผมจะได้กลิ่น10
Impostor
9 8 7 6
กดปุ่มแล้วกดปุ่มแล้วกดปุ่ม
บัก
5 4 3
แล้ว เราต้องร่วมใจกันกดปุ่ม
2 1
โอ้ย
กดปุ่มเหรอกดปุ่มโอเคกดปุ่มได้เลย
คุณครับเกมผมบักครับ
sabotage คุณบอกว่าจะกดปุ่มมาผมก็ sabotage อะ ไม่ปิดอะไม่ปิดตายนะไม่ปิดตายนะเราอนุญาตให้ปิดเธอ
ตอนนี้ด้วยความแค้นส่วนตัวพัตเตอร์เอเป้เดี๋ยวเราจะช่วยเลยความแค้นส่วนตัวจากโซนิกแป๊บนึงโซนิกมันอยู่ไหนโซนิกอยู่ไหน โซนิกอยู่ไหน
เราตามโซนิกอยู่
ยังอยู่ที่ เฮ้ยอย่าปิดประตูประตูมาติดประตูมาติดอ้าว
เอ้ยเอ้ยโดนติดเอ้ย
พีมอยู่ห้อง ออฟฟิศ
ออฟฟิศเหรอโอเค
รอเล่น
อ้าว ได้
มันจะบอกว่า
โอเค เรียบร้อยแล้ว ปิดประตูปิดประตูปิดให้หมดปิดทุกคนปิดประตูหมดทุกประตู ปิดหมด เล่นแบบแนวขำๆบ้างชนะแบบใสๆ
ไอ้เสือ
โอ้ติดประตูอะ
ใสมากครับ
เป็นยังไงครับผมนี่ข้าชนะใสๆครับ
ฉันเริ่มตัวเหนียวแล้ว
ชนะเอามาเริ่มกันตาต่อไปกันเลยหวังว่า crewmate จะชนะ
ทำตกลงไป ถามนิดเดียว
อะไรเนี่ย
เราได้เป็นครูแต่ไม่ได้เป็นเมดเพราะเราไม่ได้เป็นเพื่อนใคร
9 8
นายเป็นอิม
6 5
ขอไม่ตายรอบนี้ขอไม่ตายขอไม่ตาย
3
impostor ฆ่าได้หนึ่งคน
0
impostor ฆ่าได้หนึ่งคน แต่ไม่ใช่เรา
ไม่รู้อะตอนนี้คือเรากดคิวรัวๆเราเจอใครเราคิวเลยอะ
จะเป็นใครกันนะ
ตอนนี้คือความแค้นส่วนตัวของข้า
ทุกคนตอนนี้ไทม์อยู่ที่ laboratory อย่าเข้าไปทุกคนไทม์อยู่ที่ laboratory ตอนนี้
เราเชื่อนายดีไหมเนี่ย
โอเคไทม์อย่าฆ่าใครแล้วนะไทม์อย่าฆ่าใครแล้วนะ
ไทม์อยู่แถวแถว laboratory ทางนั้นเลย
เกมบัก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 
เฮ้ยเกม bug เหรอไทม์ งั้นก็ขอให้หาย
ไทม์อยู่ที่ laboratory
bug ไวๆนะ หาย bug ไวๆนะ
ได้ยินเสียงไทม์ลงท่อไทม์ลงท่อแน่นอน เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
ไทม์ลงท่อเหรอ
ไทม์อยู่แถวแถวยานไทม์เข้าไปใน electric แล้วไทม์อยู่แถวแถว
โอเค
electric แล้ว อยู่แถวแถว electric อยู่ใกล้ๆกับไฟข้างนอก
ไปทำ electric โอเคโอเค
ไป report เราก็ได้นะความจริง
ไม่เอาอ่ะอยากชนะแบบใสๆบ้าง
ตายบอดีบอ
Laboratory laboratory เขาอยู่ที่ laboratory อย่าไปเข้าไปแถวนั้น
จ้า
อย่าฆ่านะเธอไทม์อย่าฆ่า
ไทม์อยู่ที่ laboratory laboratory
วันนี้พีมกูดาวเราเหลืออยู่พีมกูดาวเรายังเหลืออยู่
ไม่เชื่อ
ติดบั๊ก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 
เฮ้ย ไทม์กำลังเดินตามพีมอยู่กำลังเดินตามหาพีม
ผมสน
เติมตามหาพี่หมอ
ผมไทม์อยู่ที่ navigation ไทม์กำลัง เข้าห้องฆ่าเชื้อ แต่เขาออกจากห้องฆ่าเชื้อทางด้านห้องแอดมินไปแล้วเขาก็ออกเดินออกไป แล้วเขาก็เจอพี
ผมฟังคุณไม่รู้เรื่องเลยครับ
ม
เฮ้แกขอเป็นเพื่อนเราจะเดินฝ่าในไปให้ฟังการจู การจู การจู
จุกไปจุกจุก
เฮ้ยไทม์อยู่ที่ laboratory
ทักษะการจูแบบความสุดยอด
เปเป้ก็อยู่ที่ laboratory
ความจริงแล้วเมื่อ
จุกจุกไป
เจอใครก็
เฮ้
ว้า
ไม่รู้
วกว่าจะชนะ โอเค
และฝากผมไว้ด้วยนะครับ
งั้น เราก็ขอตัวก่อนตอนนี้ก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาด คลิปสำคัญสำคัญกดกระดิ่งจะได้แบบคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเลยมาสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ